World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก๊อตนะครับ
แล้วก็ผมวัดนะครับ ก็พวกเราจาก World Camera นะครับ ก็แล้วก็วันนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับกล้อง Fuji ที่เปิดตัวมาใหม่ล่าสุดใช่เพิ่ง
ใช่ ก็คือเจ้าตัว XT 200 นั่นเองนะครับผม
ตัวนี้ตามคอนเซปต์ของเขาเป็น Smart Mirrorless V
นะ
ซึ่งเขาทำมาเพื่อเอาใจสาย Vlogger
อืม
สายวิดีโอทำ Channel YouTube อะไรแบบนี้นะครับ ก็เขาทำมาเอาใจโดยเฉพาะก็สเปคทั้งกล้องแล้วก็ในการถ่ายภาพวิดีโอก็คือจัดเต็ม
อืม อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็รีวิวนะครับ ทั้งในส่วนของ
ใช่ครับ body
ภาพถ่าย body วิดีโอนะครับเดี๋ยวก็จะแยกเป็นส่วนๆไป
อ่า ใช่
โอเค
อันแรกเราก็พูดถึง body กันก่อนถูกไหม
ครับ
body นะครับผมที่ผมได้สัตว์ตอนแรกก็คือน้ำหนัก
ความ น้ำหนักเบามาก ตัวนี้น้ำหนักเขาอยู่ที่370
ใช่
กรัม
โอ้โหคือเบามากเลยนะเนี่ย
ใช่เบามากๆ ก็สบายเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกเมื่อย
ใช่สบาย
ก็ body ของเขานะครับ
อ่ะ
จากที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนก็ทำมาเป็นสไตล์กล้องฟิล์ม
อืม
เป็นกล้องดิจิตอลที่ว่ายังมี look ความเป็นกล้องฟิล์มอยู่
อืม ก็เหมือนเราได้กล้องฟิล์มที่แบบเป็นดิจิตอลขึ้นมา
ไป ใช่
แล้วก็ส่วนนะครับผมหน้าจอข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอที่ใช้หน้าจอใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะ
ใช่ ตัวนี้จอเป็น 3.5 นิ้วนะครับ
อืม ใหญ่มากเลยนะเต็มตา
3.5 นิ้วแล้วก็เป็นอัตราส่วน 16:9 ก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ย เราก็จะได้เห็น
อืม
แบบเต็มจอเลยอัตราส่วนใช่เต็มอัตราส่วน
อ๋อแบบกว้างใช่ไหม 16:9 เหมือนเวลาเราไปดูหนังคล้ายๆกันใช่ไหม 16:9อะไรนั้น
ใช่ 16:9 นะครับ จอของเขา แล้วก็พับได้แบบนี้
อืม
เนี่ยสามารถถ่ายเซลฟี่ อะไรได้
อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยนะวัด นั่นคือมันสามารถ touch screen ได้อะแล้วแบบสามารถ touch ได้ทุกแบบทุกอย่างเลยนะเมนูถ่ายภาพอะไรเงี้ย
ใช่เราสามารถ แตะเพื่อโฟกัส
อืม
ได้ แล้วก็สามารถคือเป็นทัชสกรีนเต็มรูปแบบเลือกเมนูอะไรต่างๆได้หมดเลย
อืม
นะครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือ
แล้วก็
พวก grip เนาะ
คลิปตัวนี้ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ตัวนี้ก็จับ
ถามว่าจับถนัดไหม
ถนัดมือมากขึ้น โดยเฉพาะ
ถนัดนะ
ผู้หญิงที่มือเล็กอยู่แล้วใช่
ใช่ เล็กๆเนาะ แต่สำหรับผู้ชายก็อาจจะแบบว่า นิดนึงแต่ว่ามันก็ทำให้เราจับง่ายขึ้นแล้วก็ไม่หล่นด้วยเวลาเราใช้งานนะครับ
นิดหนึ่งแต่ก็ใหญ่ขึ้นใช่ ใช่
ส่วนปุ่มเมนูต่างๆหรือว่าปุ่มการ control ต่างๆอ่ะ
ก็คล้ายๆ
ก็คล้ายๆเดิมนะครับผม
คล้ายเดิมใช่ก็อย่างตรงนี้ ตรงด้านบนนี้เขาจะมีเป็น โหมดวิดีโอเพิ่มเข้ามาให้เลย
อ๋อ
ใช่จากแต่ก่อนใน XT100 เขาจะไม่มี
ก็คือหมุนมาใช้ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นรูปใช่รูปวิดีโอแล้วก็ตั้งค่าวิดีโออะไรในหน้าจอได้เลย
อืม
อย่างหน้าจอเมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งหน้าจอเขาสามารถที่จะ พับ
อ๋อพับเก็บ
ตอนเราปิดเครื่องตอนเราปิดเครื่อง นี่ ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ซึ่งข้อดีของเขาคือเวลาเราเก็บในกระเป๋า
อืม
ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนอะไรมาขีดข่วน
อืม
นี่ก็ ถือว่าดีมากๆเลย
4.2 ล้านพิกเซลนะครับ
ครับก็ถือว่าเพียงพอสำหรับถ่ายท่องเที่ยวทั่วไปหรือว่าถ่ายในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ
อืม ใช้งานได้เลย
ก็สามารถถ่ายมาแล้วก็ เอาไป crop ไปอะไรโดยที่รายละเอียดก็ถือว่ายังดีอยู่
อืม
นะครับก็อย่างตัว ISO ของเขาสามารถทำได้ตั้งแต่ 100 ถึง 51,200 ก็ซึ่งเราสามารถถ่ายในที่แสงน้อยแล้วก็เพิ่ม ISO ไปได้
อ๋อ ดันไปเลย ถือว่าสูงนะอันนี้
นะครับ ใช่ อย่างการถ่ายภาพย้อนแสง
นะฮะ
ก็มีโหมดถ่ายแบบ HDR
อืม
ก็สามารถถ่ายย้อนแสงโดยที่ดึงรายละเอียดส่วนมืด ให้สว่างขึ้นมาได้ด้วย
อ๋อ
นะครับ
อืม
เดี๋ยวนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับระบบโฟกัสของเขา มีมากถึง 425 จุดเลยนะครับ
โอ้ถือว่าเยอะนะครับ 425 จุดเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็มีระบบ ติดตามใบหน้าติดตามดวงตาได้ไงถ้าตาชัดเหมือนทุกอย่างชัด
อืม อืม อืม
ก็คือเราถ่ายคือชัดแน่นอน
เพราะว่าตาเป็นส่วนที่เล็กที่สุดใช่ไหม
ใช่ โอเคในส่วนของโฟกัสอย่างแล้วก็ตัวนี้นะครับ
อืม
เขาสามารถถ่ายภาพ ได้ที่8ภาพต่อวินาทีได้เลย
อื
ก็คือสามารถถ่ายรัวๆได้เลยใครที่แบบ
ม
ชอบเอาไปถ่าย น้องหมาน้องแมวที่บ้านเขาอาจจะวิ่งหรือเล่นกันอยู่หรือว่าถ่ายเพื่อนๆแบบกระโดดถ่ายรถถ่ายคนวิ่งอะไรเงี้ย
เร็วๆอืม
ก็8ภาพต่อวินาทีก็กดรัวไปแล้วก็ ค่อยมาเลือกภาพที่เราชอบทีหลังก็ได้
ก็เหมือนแบบว่าสายใครอยากได้แบบเฮ้ยมุมสนุกสนุกอะไรเงี้ยเนาะแบบว่า
ใช่ ใช่
เล่นกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างแล้วก็กล้องตัวนี้ฟูจิเขาสามารถ สไลด์ที่หน้าจอได้เลยในการเลื่อน เลือกระดับ
อืม
เขาเรียกความเนียนของผิว
อ๋อมี
ใช่ก็
ปรับความเนียนได้
ใช่ก็คือ Beauty
อ๋อบิวตี้นั่นเอง
Beauty แน่นอนสาย Beauty ชอบแน่นอนอันนี้
ซึ่งส่วนมากจะมีแต่ในสมาร์ทโฟนถูกไหม
ใช่ก็ตอนนี้คือปรับปุ๊บก็ชอบเนียนระดับไหน
หลังๆก็ เนียนเลย โอ้
ก็ในส่วนของ skin tone ของเขานะครับฟูจิ
อ่าฮะ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วใครที่ชอบถ่ายภาพบุคคลเป็นหลักโทนนุ่มๆ
โทน อืม
ก็ตัวนี้ตอบโจทย์คุณเลย
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสเปคของกล้องนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวจะดูในส่วนของวิดีโอซึ่งเป็นเขาเรียกไงเขาชูโรง
อ่า ใช่
ว่าทำมาสำหรับสายวิดีโอโดยเฉพาะ
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงกันบ้าง นะครับ
เจ้าตัว วิดีโอกันก่อนนะครับผมของเจ้าตัวนี้ว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อย่างแรกนะครับมันก็คือเจ้าตัว Smart Mirrorless ตัวเนี้ย
ครับ
XT 200เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่า Smart Mirrorless V นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นกล้องที่สาย
ครับ
Vlog นะครับผม
ครับ
สายวิดีโอนั่นเองนะครับผมคือน้ำหนักของเขาเนี่ยจะเบาและทำให้เราถือนานได้การใช้งานได้นานขึ้นนั่นเองอะเวลา
โดยที่ไม่รู้สึกเมื่อยอะไรนะครับ
ใช่เวลาถ่าย Vlog ถ้าน้ำหนักตัวมัน เยอะมากๆนะครับเราจะเมื่อยมือนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ถือได้นานมากๆครับ
ครับ
แล้วก็จอที่ flip ได้ก็สามารถทำให้เรามองเห็นหน้าตัวเองได้ ก็สามารถถ่าย ความละเอียด Full HD ได้ถึง 120 frame rate นั่นเองนะครับผม
Full HD นี่ก็คือไว้ทำ
Slow motion ใช่
slow motion
ซึ่ง Slow motion เนี่ยเราก็จะเห็นตามงาน Vlog ต่างๆ ที่เขาจะต้องมีแบบ เฮ้ยให้มันเกิด movement ในการทำ slow ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น
ครับ ใช่
อันนี้ก็รู้สึกว่าดี
ครับ
แล้วก็ถือว่าใส่ใจเรื่องพวก การทำ slow เข้ามาด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนะครับผมเขาก็มีกันสั่น
ที่เป็นดิจิตอล gimbal
digital gimbal นั่นเองนะครับผม
ครับ
ซึ่งถือว่าในการถ่าย Vlog มันสำคัญมากเลยนะ
ใช่วิดีโอคือถ้าสั่นที่วิดีโอมันก็คนดูมันก็ปวดตาเวียนหัว
ใช่ มันก็ ใช่เหมือนแบบเฮ้ย
<laughs> ครับ
มันสั่นไปตามนั้นอะแต่ถ้ามี
ใช่
gimbal เข้ามาปุ๊บ มันทำให้ smooth ขึ้น
ครับ
วิดีโอก็ดูน่าสนใจขึ้นนั่นเองนะครับผม
ใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น ชื่อว่าเป็นดิจิตอลกันสั่นดิจิตอลแต่ว่า
ใช่
คือเท่าที่ลองใช้ดูถือว่าทำได้ดีมาก
อืม ใช่ครับผม
นะครับเวลาเราเดินถ่ายเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะมาก
ก็ทำให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้น แล้วก็วิดีโอน่าดูขึ้น
ใช่ กล้อง Fuji X-T200 นะครับว่ากลุ่มผู้ใช้ แน่นอนว่าทำมาเอาใจสายวิดีโอใครที่แบบ
อ่า ใช่ครับผม
ต้องการกล้องแบบขนาดเล็ก
น้ำหนักเบา
พก น้ำหนักเบาพกไปได้ทุกที่สำหรับถ่ายไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพท่องเที่ยวหรือว่าเน้นถ่ายวิดีโอเริ่มต้นทำแบบ
อ่า
เป็นยูทูบเบอร์
ครับผม
มือใหม่
ใช่
อยากจะเริ่มต้นกับกล้องสักตัวหนึ่งตัวนี้ถือว่า ตอบโจทย์เลย นะครับถือว่าน่าใช้มากๆใช่
ใช่ มีครบเลยนะ ทั้งช่องต่อไมค์ 3.5 นะครับผม แล้วก็สามารถต่ออะแดปเตอร์เป็นช่องเสียบหูฟังได้ด้วย
ครับ
โอเค
ใครที่สนใจ ก็สามารถสอบถามได้ที่เพจของ World Camera
ใช่ครับ แล้วก็
นะครับแล้วก็
ติดตามได้ทางช่องทางของ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของทางเบอร์นะครับผมแล้วก็
ครับ
YouTube Channel
เราฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อชมคลิปหรือว่าใครที่
แล้วก็ ใช่ ครับผม
มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ